กันให้ได้ อาจารย์คิดว่า ตัวที่เราเขียนกันเมื่อเช้านี่เนี่ยอันนั้นน่ะคือคลุกแล้ว
ควบคุมหมดแล้ว
คลุกเรียบร้อยแล้วนะเมื่อเช้านี่นะ ใครไม่เข้าใจนี่ ถือว่า
รู้ไหมโครงการ
ยังไม่เข้าใจอีก 5-6 วิชาที่เราจะเรียนนี่เลยนะ
โครงการ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยเราจัดการคลุกให้เป็นกิจกรรมออกมาเรียบร้อย เราเก่งเกิน ทำก่อนยังไม่ต้องเรียนก็ได้ นะคะ แต่ก่อนที่เราจะมารู้อีก 5-6 วิชา
นะ
5 วิชากับ1โครงงานเนี่ย ก่อนอื่น
งบน้อยก็ จัด
เป็นงานเดี่ยวนะคะ อันนี้งานเดี่ยว งานเดี่ยวที่แต่ละคนจะต้องไปทำ ทบทวนแนวคิด ที่ผ่านมา ว่ามาเลยทีละวิชาวิชา ว่าเลยถ้าจะได้ขอแผ่นก็ ติดให้อาจารย์อีกแผ่น จะบอกวิธีการว่าควรจะต้องทำยังไง อันนี้เอาไว้กันเนาะ มันเปลืองไฟไปแล้ว ที่จะคลิกให้ดูนี่คือไปดูไอ้นี่มาซะแค่นั้นเอง ในเฟซบุ๊กเรียบร้อยโหลดเอามาใช้งานซะ